ช่วงนี้ดราม่าเรื่องสายการบินเยอะนะคะสำหรับบ้านเราใครได้ตามบ้างนะคะ ก็มีอินฟลูสาวคนหนึ่งนั่งชั้น First Class นะคะ แล้วก็รีวิวบินไปฮ่องกงนะคะ แต่ว่านั่นแหละมีการเมาส์กันนะคะ ระหว่างแอร์เนาะที่เป็นของสายการบินนั้นว่าแบบนู่นนี่นั้นอะไรอย่างนี้นะ ก็เหมือนแบบ เมาส์นินทาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นดราม่ากันใหญ่โตอ่ะอันนั้นไปตามละกัน แต่ถามว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้แอด ก็คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับสายการบินแล้วก็การเดินทางอีกแล้ว แต่ว่าเกิดขึ้นกับอนนี่ jisoo ของเราค่ะ แอดก็เลยอยากจะมาเล่านะคะ แล้วทุกคนคิดว่ามันเหมาะสมไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ กับพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ค่ะ ก็คือพี่ jisoo เนี่ยเขาก็ใช้สายการบินนี้ในการเดินทาง เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ไป fan meet เยอะเลยนะคะ พี่กับน้องลิสกับเจนนี่นี่คือเหมือนเขาเรียกว่า fan meet กันมาแบบว่าตามหลังกันมาเลยอะนะ น้องลิสออกจากไทย พี่ jisoo เข้าไทย น้องลิสไปญี่ปุ่น น้องลิสออกพี่ jisoo เข้าญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆช่วงนี้ แต่คราวนี้ค่ะ พนักงานบนสายการบินนะคะ เขาก็เอาภาพนี้มาโพสต์ค่ะทุกคน คือไอเราก็ด้วยความที่แบบตายแล้วคนสวยใช้อะไรบ้างอะ <laughs> มองมองก็จ้องใหญ่เลย อุ๊ย ของพี่ jisoo คืออะไรบ้างนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วสรุปมันเหมาะไหมที่จะไปถ่ายของใช้ส่วนตัวที่เขาใช้แล้วเนี่ยมาลงโพสต์แบบนี้นะคะ คือคุณพนักงานคงไม่คิดอะไรค่ะ โอ้โห คนดังมาใช้บริการถ่ายรูปแบบเห็นหน้ากันไปเลยนะคะ แต่พอออกสื่อเขาต้องมาเบลอเนาะ แต่ว่าถ่ายลงแบบนี้นะคะ รับรองว่าblink ทั้งหลายนี่น่าจะตามกันไปแล้วล่ะค่ะ ชีก็โพสต์รูปตัวเองนะคะเซลฟี่แล้วก็บอกว่า my god Jisoo sat in my area นะคะ jisoo มาอยู่ในพื้นที่ของฉันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล้อกับว่า blink in your area เรียบร้อยนะคะ Blackpink in your area อย่างนี้นะคะ แล้วก็บอกอีกว่านี่เป็นแมสนะคะที่ jisoo ใช้แล้ว และนี่คือ slipper ที่ jisoo ใส่นะคะ แล้วก็บอกว่านี่เป็น candy ที่พี่ jisoo นั้นได้สัมผัส โอ้โห อันนี้ พอฟังแต่ละคำแล้วมันดูstalker มันดูหื่นเหมือนกันนะ ทั้งๆที่ชีก็เป็นผู้หญิงแหละนะคะ ก็เข้าใจได้ว่าตื่นเต้นค่ะ แต่แค่โพสต์เท่านั้นเองแหละทุกคน เป็นประเด็นเลยค่ะ มีการตีกันให้นัวว่ามันใช่หรอ คุณไปละเมิดหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ถาโถมเลย นี่นะคะ คนนี้เขาก็เมนว่าฉันคิดจริงๆนะ ว่าคุณได้ละเมิดขอบเขตไปแล้ว ด้วยการถ่ายภาพแล้วก็โพสต์รูปของใช้ต่างๆของศิลปินนะคะ และเธอยังมีการแซกแซกแซก <laughs> ขออภัยแผ่นสะดุดหรือเปล่า เธอยังมีการแท็ก jisoo ด้วยซ้ำแอดเจอข้อความนี้แอดช็อกเลย ย้อนกลับไปดูรูป แท็กจริง งงมาก ภูมิใจอะไรเบอร์นั้นก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรปะ อยากเห็นพี่ jisoo ตอบเรื่องนี้อ่ะ เพราะนางเป็นคนที่แบบว่าขวานผ่าซากมาก คงได้คำตอบอะไรที่มันแบบ แปลกอ่ะ นะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าเธอจะต้องถูกลงโทษนะ ฐานละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปิน เพราะว่านี่ศิลปินเขาเป็น guest นะจ๊ะนะคะ แล้วก็มีเรียกสายการบินนั้นด้วย ดูกันเอาเองนะคะ แอดไม่พูด แอดไม่เกี่ยว <laughs> นะคะ แล้วก็มีบอกว่า ถ่ายที่นั่งที่เธอนั่งอยู่มันโอเคจริงๆหรอ มีคนบอกว่าคุณไม่อยากทำงานนี้ต่อไปอีกแล้วสินะ แล้วก็มีคนบอกว่าเธอคงทิ้งความยุ่งวุ่นวายเอาไว้มากเลยใช่ไหมล่ะ อ้าว ยังไงก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นค่ะ โพสต์ที่ว่าก็ถูกลบไปนะคะ อุ้ย จากในเนื้อข่าวเกาหลีบอกว่าโพสต์ดังกล่าวเป็นวิดีโอด้วย อ้าว แอดเห็นว่าในตัวพาดหัวกับรูปข่าวเป็นภาพนิ่ง แอดนึกว่าเป็นแค่ภาพ แรงมากตรงเป็นวิดีโอ บ้ามากนะคะ แล้วก็บอกว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องเนี่ย ลบบัญชีโซเชียลแล้ว <laughs> อย่าเล่นกับระบบ อย่าเล่นกับ blink ลบบัญชีโซเชียลเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าลบหรือว่าปิดไว้ก่อน ต้องเอาตัวรอดก่อนไหม เอาตัวรอดจนกว่าจะ land นะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คือบางทีการคิดแบบหน้าเดียวอะ อุ๊ย ฉันเจอคนดังกรี๊ด ใครๆต้องอิจฉา ฉันให้ service Blackpink แล้วพอโพสต์ปุ๊บ ปึ้ง มันซับซ้อนกว่านั้นนะคะทุกคน นี่มันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้เกี่ยวกับออนนี่ jisoo นะคะ แต่ว่าภาพขยะทั้งหลายถึงแม้มันจะกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกก็แล้วแต่นะคะ แต่ในสายตาแอดมันก็ทำให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสียได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันอาจจะต้องระวังกว่านี้ แต่ถามว่าวันนี้ทิ้งขยะได้ไหม มันก็ทิ้งได้เหมือนเวลาที่เราขึ้นเครื่องนะคะ แล้วแอร์เขาก็จะมีมาแบบ ฝากทิ้งไหมคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอะเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกัน แต่มันก็ทำให้มีผลต่อภาพลักษณ์อะ พูดตรงๆอย่างนี้ดีกว่า แล้วทุกคนคิดว่าเหมาะไม่เหมาะลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเพราะอะไรนะคะ เรียกว่าตอนนี้คนที่ทำงาน service บนสายการบินเนี่ยอาจจะต้องระวังทุกอย่างให้มากขึ้นจริงๆนะ วันนี้ไปแล้ว bye ค่ะ